เฮ้ยเราเรางั้นเราเล่นร่างกายที่แปลกประหลาดเราเอาไปวาดให้มันดี
มันจะเล่นยังไงวะ เฮ้ยจริงด้วยเราเคยเล่นร่างกายที่แปลกประหลาดแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไอ้อันนั้นอะไปวาดไม่ใช่เหรอเราเคยทำไม่ใช่เหรอ
แล้วก็วาดดีๆเอา
ใช่ไงพี่
เคยเคย
เฮ้ยพี่ได้อะไรนะพี่ได้ลูฟี่
ไหนลูฟี่ลูฟี่ไง
พี่ไงพี่
คอ
ลู
ลู
ยาว
ฟี่คอ
ฟี่อะพี่ลู
ใส่
ยาว
ฟี่ตัวยาวอ่ะพี่
กระโปรง
ลูฟี่สกิปปี้
อันนี้พี่วาดฉากสู้กับไคโดเลย
เชีย
ไปช่วยพวกพ้องของเรากัน
เนี่ย
ลูฟี่ภาคไหนเนี่ยโอดะร้องไห้อะ
ทำเป้าทำอีกรอบเป้า
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พวกมึงเล่นอะไรกันนะสงสารกูด้วยนะ
เอาอีกเอาอีกเราได้วาดได้วาดส่วนขาเป็นของเราไหมส่วนส่วนหัวเป็นของคนอื่นเดี๋ยว
พี่ตื่นเต้น ได้พี่ได้
โอเคเปลี่ยนบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ
จัดไป
พี่เจมส์ไหวไหม
๊ ด็อกเตอร์อากาศา
พี่ <laughs>
ช้าไหม
มันก็ช้าอยู่
ไม่ไม่แต่ช้าช้าไม่ช้าไม่รู้แต่ต้องกดก่อนตอนนี้อยากเล่นละ
เออ
เออช้าช้าไหมเอาช้าไหมเราเวลาช้าไหม
เฮ้ย
มันช้าอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไม่ไม่คือ คือไม่รู้จะวาดภาพนี้ทันไหมรู้โอ้ย
โอ้ ย
โอเคกดละปกติ
บ้าชะมัดเลย
เฮ้ย
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปบอกแล้วกันนะว่าเป็นหัวของอะไร
หัวอะไรเหรอ
หัวกล้วยพี่พูดมาอย่างนี้ผมจะเล่นมุกอะไร
มันขึ้นอยู่กับจิตใจของนายเว้ยว่าจิตใจของนายดีแค่ไหน
เออ จะพูดว่าหัวกล้วยก็ได้อย่างที่เจเขาพูดเนี่ยโถ่เอ้ย
เห็นไหมเออแบบทดสอบ
ว่าแต่นนหัว
เอาใหม่เอา
จิตใจ
อะไรอ่ะ
หัวใจของผมที่มีให้พี่
หัวใจดวงนี้ไม่รับจำ
เชิดแม่งเอ้ยทำไมเวลาไม่จำกัดไปเลยวะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทันอ่ะ
มันไม่ทันเหมือนกัน
แล้วข้างล่างมันคืออะไรอ่ะ
เอา เดาไม่ถูกกันเหรอคุณเมื่อกี้ผมว่าตัวนี้ครับ
เชื่อดูไม่ออกว่ะโคตรน่ากลัว
ตัวเนี้ยมันคือมันคือตัวเนี้ยทุกคน นี่ส่งทีกูอยากค้างหน้านี้นาน
ทำอะไร ทำอะไรลงไปอ่ะ
ขออนุญาตส่งช้านะครับ
ไม่ได้รู้ไม่ได้ดูไลฟ์ตั้งแต่สองพันยี่สิบสี่เพิ่งมาไลฟ์ปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะน้อง
ไม่ใช่ฉันรู้นะว่าใครว่าภาพ
<laughs> ไอ้นี่มันหลอกพี่พี่โดนหลอกอ่ะโกหกพี่อ่ะ
<laughs> รีบรีบกดส่งกันดี
ทำไมอะพี่
ไม่มันน่ากลัวขนาดนั้นเลย
ไม่ แค่แบบเออไม่อยากดูเป็นคนไม่ดีอ่ะ
ก็ไม่ก็ปกติก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วนะพี่
ไม่ มันมันมันคือปกติของพี่อยู่แล้วป่ะพี่ไม่ต้องคิดมากหรอก
เอาเหรอ
โอ้ยเหี้ยชิบหายเรียบร้อย
ที่ผ่านแล้วอันนี้จะเป็นรูปสุดท้ายที่กูจะได้เอาไปวาดเป็นรูปจริงเหรอ
ตัวอะไรมาอีก
ไม่ดูไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ดิ
หาแล้วรูปที่แล้วมันเป็นของเจมอ่ะดูจากเส้นละ
ใช่เออ
ใช่ดิ
Sitter här i väntan och spelar lite Dota.
ไม่ได้ดูไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์
อันนั้นคือไปอยู่กับทหารญี่ปุ่นนะอันนั้นอะ
กูยังไม่เกิดเลย
ไปอยู่กับโกโบริตรงนั้นน่ะ
<laughs>
ผมไม่ได้สนหรอกว่าทางไมตรีของประเทศจะเป็นยังไงแต่ผมอยากรู้คุณเคยรักผมบ้างไหม
นารุโนกุจิ
ผมเชื่อ
รอชดเชยชะตากรรม
ฉันขอโทษนะคนที่สองอ่ะคือฉันเทสีวิสุดท้ายแล้วมันดำทั้งหน้าเลยอะ
เอา
โอ้ กดเลย
เอ้ยเวนอม
โอ้โห
อย่าบอกว่าเป็น
เหมือนเพิ่งได้ต่อจากอายเลยว่ะ
งานนี้
เอ้ยมันดูดีอยู่ยังได้อยู่
เฟอร์รี่
มาดูกันว่าใครจะเป็นคนได้วาดเวนอมนะฮะ
ไม่แล้ว
ฮันเตอร์
น่ารักจัง
ฮันเตอร์อย่าลืมกด save ไปด้วยนะ
กูบอกเลยนะถ้าเวนอมภาคนี้ก็คือสู้ใครไม่ได้หรอก
ต้อง save จริงเหรอ ขอบใจก่อน
เออน่ารัก
น่ารักออกฮันเตอร์
นั่นแหละ ไม่ต้องสิ่งตัวอะไร
เวนอม สิ่งหมาคอเกียร์
เซนทอร์แล้ว
สิ่งชบาแก้วอันเนี้ย
นี่
เอา
เฮ้ย
เรามา
โลโลมาจะเสร็จราคานี่นะ
น่ารักจัง
ไม่
โลมาจะเสร็จราคา
ของง่ายเออ
เป็นอะไรอ่ะ
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นคนแหละแต่ว่า
เย
อันนี้เอ็มซีนมสด
้ เอ้ยนนท์ได้วาดรูปนี้
ว่าดีอยู่ว่าดีอยู่
หมายถึงมึงได้วาดไอตัวนี้เลยเนี่ย
เชี่ยเลยพี่รู้ไหมแล้วกูโคตรเกลียดโลมาเลยเฮีย
ลงมาจะเสร็จแล้วคือ
แม่งเอ้ยแล้วกูได้วาดโลมานี่กูท้อว่ะเดี๋ยวกูวาดพี่สมาร์ทแม่งเลย
เอาไปวาดเลยนะนนท์
โอ้วันตีนสมัย
โอ้กัน
เฮ้ย
ไอ้กันดำ
ดั้ม
เอากระดับเหรออ่ะเรียบร้อย
อะไรเนี่ย
ตัวเขียวมาเลย
ใช่ใช่เหนียวเหนียวโลหะไง
โอ้
เขียวเลย
น่ากลัวมาก
สู้นะโอเว่น
โอ้ยทำไม
อะไรเนี่ย
โอ้ต้องวาดจริงเหรอเนี่ย
มันผู้หญิงเลย่
ใช
ดีไอครบอันเนี้ย
ของพี่เจมส์
ไอ้นน
ไม่ใช่
ไม่คอไม่ติดด้วย
อ๋อหมายถึง
ไม่วันคอ
นอนคอลอย
เฮ้ยผม
เห็นมันเหมือนใหญ่
มันคือ
ไม่เจ็บได้
โดนเลยบอส
What
เฮ้ยเมื่อกี้ขาดีๆเหรอ
แล้วเจ๊จะปล่อยส่วนที่เหลือไปทำไม
เจมส์
เอ้ยรู้หรือเปล่าว่าน่ารักไปก็เท่านั้นคนอื่นเขาเป็นคนได้แหละ
ในในหัว
ของพี่ฟาร์มนี่หว่า
ใช่เหรอ
เออของพี่ฟาร์ม
เออพี่นนท์ได้
เอเท
เอ้ย
พี่นนท์
มือ
What
ๆเนี่ย
ดีนะกูวาดกางเกงกระโปรงพอดีถึงตัวจะเป็นผู้ชายก็เถอะไม่เป็นไร
พี่ฟาร์ม
น่ากลัวมาก
มา
พี่
นี่มันอะไร
พี่การดิ้งไง
แขนงอก
ผิดแล้วที่ชวนกูมาเล่นเนี่ย
ขอซิกแพคแบบนี้นะพี่เป๊ะ
ได้เลยได้เลย
กูได้พี่สมาร์ทกูจะอ้วก
ที่เราว่า
เอ้ากูลืมกด save ใคร save ให้กูหรือเปล่า
ๆเอ้า
ผม save ไว้ให้พี่ผม save ไว้ให้
เอ้ย
เอ้
โอ
ปุ๊บ้
ย
ติ้งนิ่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 ง
เจียงชิงเฉา
สู้นะฟุกรูปเนี้ย
จริงด้วย
มันบ้อมเกิน
สู้นะฟุก
ทำเบิ่มเบิ่มมานี้
แล้วพี่ฟาร์มจะเว้นอันนั้นไว้ทำไมขาวๆข้างล่างผมก็งงมันคืออะไร
จะบอกว่าฟุกจะว่าเป็นเซนทอร์อีกตัว
ไม่ไม่ไม่
ว่าไหมคะเอ้ยดูดี
เฮ้ย
โอ
อ่ะ
เฟอร์รี่เฟอร์รี่พวกสู้ๆนะ
้
เออเฟอร์รี่ที่จริงใจฟุกถนัดเลยนี่สายเฟอร์รี่อ่ะ
แค่นั้นเลย
ต้องพูดว่าตัวละครมิฟในโดจินโดยเฉลี่ย
ไปเลยครับ
ฟาร์ม
โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
ด็อกเตอร์อากาซา
โอ้
กลัวจังเลยอะ
แล้วมุกจะไปดูรู้เรื่องได้ไงอ่ะ
เอเลี่ยนอะ
โอ้โห
เอเลี่ยนไปแล้วใช่
ของอายเหรอ
spoil ตอนจบโคนัน
ไม่รู้คืออะไรแต่มั่วๆไปเลยเป็นบอกเอเลี่ยนอ่ะ
เอเลี่ยน เอ
เอว่าแล้ว
เอเลี่ยน
ที่คุณอาบอกง่าย
เข้าใจแล้วทำไมอายบอกง่าย
ด็อกเตอร์อากาซา
น่ารักจัง
โคนันอยากได้ของพิเศษไว้เลย
โอ้กอดหลุดจากลูกค้าตอนเนี้ย
เว้ยไปอยู่กับทศกัณฐ์พาสุเลย
ตัวตัวนี้น่าจะเก่งกว่า
คนน่ากลัวเลย
โอ้ยไม่มี
มันสวยอยู่แล้วภาพเนี้ยทำยังไงกับมันดีเอาไปวาดต่อยังไงให้สวยขึ้น
ไฮบาลาก้าหลับได้ไงวะมีคนแบบนี้อยู่ในบ้านเนี่ย เฮ้ยโคนัน
โคนันจบหนึ่งตอนอ่ะอันเนี้ยไม่ถึงตอนสองหรอกเจอเตอร์แล้วก็หายเลย
เราเรามีธีมไหมธีม fighting อะไรเงี้ย
เอางั้นด้วยเหรอแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว
เฮ้ย มันต้องมีธีมด้วยไม่งั้นแม่งแค่ว่าตามไม่ได้ธีมนักสู้ได้ไหมขอธีมแบบการ์ตูนโชเนน
โอ้กูต้องว่าพี่สมาเป็นนักสู้อีกเหรอ
ขอขอธีมการ์ตูนโชเนนนะครับขอบคุณครับ
เราเรียนเหรอเราเรียนเหรอ
บ้า
เปล่าเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรนะ
พวกมึงอ่ะปิดกาติกแล้วมาต่อยกับกูดีกว่า
ไม่ผมก็เจ็บคอพี่ผม
อ๋อ
ผมอยากกินโอวัลตินไง
โอเคโอเค
พี่ได้เลยนะ
กูได้พี่สมาร์ท
ที่ในฮูเต่ากล้าม
มันมีหูมีมีหูเต่าด้วยเหรอ
กูเต่าเหรอ
ใช่ฮูเต่าไหม
ไม่ใช่มาฮิโร่จัง
อ๋อ
อะไรโลอะไรอะไรฮีฮีนะ
มันไม่เห็นเหมือนที่ไม่เคยดูเลยปกติมันมันต้องแบบสแมัชนี่ไม่ใช่เหรออ๋อนั่น
มาฮิโร่
My Hero นะโคตรฮาเลย
ขอดูหน่อย
คำคำให้หน่อยนนท์คำให้หน่อยคำให้กูหน่อย นนท์คำให้พี่ตอนนี้พี่ให้ห้า Robux เลย
<laughs> อะไรเนี่ย ไหนๆก็เงียบแล้วผมผมมีเรื่องเล่าให้ฟังพี่
เออเออ
พูดเลย
อ่าพี่อะไรเล่าเล่ามา
คือวันนั้นนะผมไปเที่ยวแถวพัทยาใช่ปะแล้วผมไปกินข้าวมันไก่ผมสั่งข้าวมันไก่มาจานหนึ่งใช่ป่ะพี่
เออเออเออ
แล้วคุณป้าเขาอะเอาน้ำซุปมาให้แล้วในซุปอะมันมีมันมีฟักอยู่ใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่ะแล้วฝรั่งโต๊ะข้างๆอะเขาก็เดินไปทำไม่รู้หลังร้านอะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วอยู่ดีเขาก็ร้องเสียงเจ็บปวดมากเลยพี่แบบเจ็บปวดเลย
อ่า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 
เออเจ็บปวดมากๆเลย
อ่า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 
แล้วเขาก็ตะโกนมาว่า
fuck you fuck you
ฟักไม่ไม่ไม่ฟักมีพิษพี่ฟักมีพิษผมก็เลยแบบหุยป้าเอาฟักอย่างนี้ผมกินได้ไงเนี่ยโอ้โหกินไม่ได้
อ๋ออ๋อ อ๋อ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 
เออ ไม่เล่าแล้วว่ะพี่ไม่พี่แม่งไม่ react เลยว่ะ
โอ้โหดร้าย
พี่ขออนุญาต unfriend นะพี่
เคยเคยเจออีกมุกอะที่แบบแกงฟักเรามันไปโดนหลังฝรั่งอะแล้วแล้วแบบฝรั่งหันมาเฮ้ย fuck you
<laughs> อย่างนี้แหละ
ขอใหม่ขอใหม่นนท์
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ผม
นนท์คือวันก่อนเว้ย
ใครพี่ <laughs> อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ลองพี่ลองลองเทคเฉย
กูกูไปตัดผมมาแล้ว
อ่า
ถ้าตัดผมแม่งก็ตัดทรงผมที่ไหนมาก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่าเอาทรงนี้ไปลองก่อนกูก็เลยได้เป็นทรงผมลองทรงไง
บอกว่าซอยหลังยังฮากว่าอีก
ว่ากูกินของซ่าละ
แต่แบบสั้น
ซ่าแบบสั้นๆนี่ยังไม่เคยมั่นใจ
มุกสำหรับเวลาไม่มีอะไรพูดว่าอีเนี่ย
กูบอกอยู่ว่าเวลาแม่งไม่รู้จะพูดอะไรก็จะเดี๋ยวแหละ ไม่มีอะไร
แม่งโคตร
กูไม่รู้จะตอบเลยกูก็
แม่งทำตัวเหมือนเด็กหัวโล้นๆหลังห้องแล้วกูจะเดินไปตบหัว
ๆก็เข้าใจนะพี่ผมเข้าใจพี่
เออ
อายุมันเยอะขึ้นครับ
ใครนะ
<laughs> อะไรวะพี่ยังหนุ่มยังแน่นอายุก็ยังน้อยหน้าตาก็ยังหล่อเหลาเอาการอยู่
ใครถาม เฮ้ย
ถ้าผมใส่โลโก้โอวัลตินสมาร์ทไปผมจะโดนด่า
ไม่โดนหรอกพี่
โดนเราเลยมีอะไรเกิดขึ้นก็โทษมึงไงแบบผมห้ามเขาแล้วครับ
จัด <laughs> อะไร
<laughs> อะไรนะพี่เอาไว้ดี
เฮ้ยกูลืมไปว่าเขามีสามแขนนะกูลืมแขนที่สามเขาไง
โอ้พี่ฟาร์ม
เอาไปไว้ข้างล่างพี่แขนที่สามอะ พอคือพี่สมาร์ทผมมันจะกลายร่างแล้วพี่ใครก็ได้เสร็จที
นั่นเนี่ยเสร็จแล้วคนหนึ่งพี่ไอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่านว่าอะไรวะ
ว่าด็อกเตอร์อากาศะ
<laughs> อยากเห็น
เนี่ยรีบเสร็จเร็วอยากเห็นอากาศะแล้ว
อยากเห็นโลมาเนี่ย
<laughs>
ขอเริ่มใหม่แป๊บนึง
ฮะ
ถ้าฟุกเริ่มใหม่เข้าเกมจริงๆนะ
<laughs>
เสร็จได้แล้ว
สี่สิบหกนาทีแล้ว
นี่คือกะไม่เล่นโหมดอื่นแล้วนะอันนี้
ใช่ไง
เสร็จที่ก็ว่าก็ส่งกันดีเดี๋ยวเอ้ย
ส่งแล้วเนี่ยส่งแล้ว
ส่งกันให้ครบก่อนเดี๋ยวพี่ส่งตามเลยหลับรอนะคะว่าเสร็จปลุกด้วยค่ะ
แต่ยังไม่กดส่งกันผมก็เติมไปเรื่อยๆตอนนี้
ก็เติมไป
กำลังเติมแบบพี่ฟาร์มอยู่
เสร็จได้แล้วเสร็จได้แล้ว
อันนี้เติมแบบพี่ฟาร์มอยู่นะครับ เติมแบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
เฮ้ย
<laughs>
ผมไม่รู้จะวาดฉากยังไงอ่ะเอาผมผมเสร็จเลยแล้วกันนี่ฉากผมวาดอย่าง
บ้านอะไร
ดีมากพี่ดีมากขอบคุณมากเลยครับอาริกาโตไซมัส
นี้ ใส่เมฆเป็นเอฟเฟกต์ไหมครับจะได้ดูตัวใหญ่อ่ะผมใส่เมฆให้แล้วนะครับทุกคนน่าจะดูตัวใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ
ผมมีเพื่อนผมพี่คือเขาเรียนภาษาไทยอ่ะเป็นคน
ใคร
ใคร
ต่างชาติ
ไม่หมายถึงว่าใครใครแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาพี่พี่สงสัย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อไม่ไม่อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงพี่
อ๋อมาต่อ
เออเพื่อนผมมาเที่ยวอยากมาเที่ยวไทยใช่ไหมมันเลยฝึกคำพูดภาษาไทยมาครับ
เพื่อนมึงนี่ใครนะ
ไม่คิดหนักกับคำพูดนี้มากเลยวะ
มันเป็นแผลทางใจไงเข้าใจได้เป็นแผลใจ
ผมต้องไปต้มน้ำร้อนนะพี่
ไม่นะ
นี่ฟุกก็เสร็จเร็วพี่ก็เสร็จเลยฟุกเสร็จปุ๊บพี่เสร็จเลย
อ่าส่งละ
เฮ้ย
คนสุดท้ายเคลียร์คน
พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่
เฮ้ยเอา
สุดท้ายแล
ฟ้าพี่
สุดท้ายมา
้ว
ฟ้าพี่ฟ้า
กูดังมาเติมชาเนี่ยโว้ยเห็นไม่เสร็จกันสักที
กูอยู่กับหน้าพี่สมาร์ทมาชั่วโมงเลยพี่กูจะอ้วกแล้วพี่ขอร้องละ
กูส่งแล้วเนี่ยอ่ะพอใจยัง
ฟุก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 
เอ้ยมันขาดไปหนึ่งใครเนี่ย
ส่งแล้ว
เออ
เอ้ยเอ้ยผมดูพวกพี่จากแบตยี่สิบเป็นแบตสองร้อยแล้วนี่
เฮ้ย เทียนเตอร์เคเกมเมอร์
อ๋อ
คนดูผมบอกว่าวาดภูเขาดอตอนนี้ผมได้เอเวอเรสต์แล้วอ่ะพี่
พวกอันแรกนี่ว่าพวกคือทอมที่ตุมตู
ผมว่าตัวอะไร
เออ
ไปเลย
ตุ้มตุ้ม
อะไรนะ
ชิงชิงชอง
อ๋อดอม
ทอมอูมอูมอ่ะ
อยากได้โชเน็นใช่ไหมได้เลย
เอ้ยตีไฟเตอร์
เอ๊ะ
เชีย
โอ้
ทีมแม่งเลย
ทอมเตะใครอ่ะ
เราจะโดน nerf ไหม
ไม่มีใคร perfect ยกเว้นเซล
เออ อันนี้อัน
perfect
อันนี้อันนี้ฟุกอันนี้โดนโดนดราม่าเลย nerf นมไอ้พวกเกมกาชา
เนื้อนม
เนื้อหมอเนื้อหมอ
โดนละโดนละ
โดน nerf
มันยังไม่พอฟุกมันยังไม่พอใหญ่กว่านี้
นี่ของดรอากาสะ
เออ อาคาสะ กดเลยไหน
ชาต่อสู้
เฮ้ย
ฉุกเลย
คือด็อกเตอร์แกสร้างอุปกรณ์เพื่อให้โคนันมาปราบแกทีหลังเหรอ
ใช่
ให้มาซ้อมเตะบอล
คนที่อยู่เบื้องหลังไอองค์กรชายชุดดำก็คือด็อกเตอร์อากาศนี่แหละ
ว่าแล้วเชียวด็อกเตอร์รวยเอารวยเอา
โคตรหลอน น่าเป็นโคตร
ไอ
ร้องไห้ด้วย
หลอน
เลยน้องร้องไห้ได้ไหม
เออด็อกเตอร์ก็มีหัวใจนะเว้ย
นี่
เบอร์เตอร์
เฮ้ย เวนอมนะเวนอมเวนอมเวตัวนี้นะตัวนี้นะ
เวนอมไง มันไม่ค่อยสวยอย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง
ดูดิ
ไหนไหน
เฮ้ย
เอ๊
วี
เอ้ย
ะ
เออเฮ้ยมึงปิดขาเขาเว้ย
กระจกเต็มด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ได้
มึงปิดขาเขาไม่ได้
เออพี่นะ
ตอนแรกมันก็เห็นไงพี่แต่แบบมัน
มึงเลวมากอะเด้อ
เออไม่ชูวัตถุดิบหลักอ่ะ
เออไม่ชัวร์ว่าตุ่มยุหลับลิบดิบเรื่อง
มุมมันโอ้ตอนแรกมุมไม่เห็นขาด้วยซ้ำพี่ผมพยายาม
ยังพยายามไม่มากพอพยายามแล้วก็ยังอ่อนหัดใช่ไหม
ใช่ อันนี้ถือว่าไม่ชูวัตถุดับลิก
เออวัตถุดิบหลัก
โอ้พี่มันก็มีสี่ขาเหมือนกันป่ะผมก็ว่าสี่ขานะพี่แค่มันไม่เห็น
แขนเขาเป็นสีขาวมึงก็ไปลงสีให้เขา นี่ถือว่าไม่ตรงโจทย์นะฮะ
ก็จริง
ไงผมอยากดูพี่สมาร์ทผมอยากดูพี่สมาร์ท
กูไม่ชอบปีเตอร์บาร์ไอ้เหี้ยหยุด
เออ
พี่สมาร์ทนะนี่พี่สมาร์ท
โอ้ยน่า
เฮ้ย
บาดแผลที่
รัก
โพไซดอน
ข้างหลังความอายของโลมา
นี่
ไม่ได้
ฟันกับใคร
แล้วตา ตาพี่สมาร์ทจริง
หนอนทะเลเต็มเลย
เอ้ยเครียดเลย
ผมอยู่กับตัวนี้มา
แล้ว
มาแล้วครับ
หนึ่งร้อยชั่วโมงพี่
แม่งแล้วเขาวาดตัวเทามามึงวาดตัวฟ้าเวจิกิ้ง
ก็พี่สบายเลยพี่
นี่ไง
อันนี้กันดั้มนะฮะกันดั้ม
กับน้ำของโอเว่น
หุ่นยนต์กันดุ้มเฮ้ย
เฮ้ย
ชูขาเลย
วัตถุดิบหลักจริงด้วย
ชูขา
ชู
ชูขาเลย
เฉย
วัตถุดิบแม่งอยู่ข้างหลังเลย
อุ้ยกับน้ำไม่ตรงรุ่น
จริงฮะ
เอา
ไม่ถ้าขางี้สู้ไงอ่ะใครทันทันใครบ้างอ่ะ
คนละภาค
โดนโดนศัตรูเอาขาเหล็กเหยียบเท้าก็เจ็บ
เออ
ล็อกเอง
พี่นนท์
ไอ้ของของเกมเหรอเกมมันเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้เจ้าพี่เจมส์
โปเกมอน
โปเกมอน
เออแล้วก็สไปเดอร์แมนแล้วก็โดเรมอนนะพี่
โดเรมอน
ใช่
เย้ น่ารักอยู่นะ
วันนี้เกเช่มือ
เยอะมัน is dead เลยกชู
เอาปลากีจูมาด้วยเหรอ
ทำไม ทำไมภูรินเป็นอย่างนั้นนะ
เอามูลินปิกาจูแบล็กมาด้วยได้นี่ของพี่นะมันเป็นอะไรนะเขาชื่ออะไรนะเอาเป็นว่าเขาผมสีชมพูอะ
มาฮิโร่จัง
แล้วก็เขามีกล้ามอ่าเขาใส่กระโปรงแล้ว
มาฮีโร่
ว่ามันต้องออกมาแย่แน่ๆเลยว่ะ
ก็ เอาแบบโชเนนคือโชเนนจัง
โอ้
โอ้
เอ้ยโอ้ยแขนงอกด้วย
โอ้ขาด
โชเนน
ไม่ไม่พี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ชุดเน้นพี่
ไอ้จุนเป
สู้แบบจนไป
หน้าจุดเป
เดี๋ยวกูใส่เพลงบอสดาร์กโซไปด้วย
หน้าตาเหมือนเดวโลอะ
โอ้ โห
แล้วก็โปรงขาดเหรอ
มันไม่เข้าใส่กระโปรงแล้วโคตรเด๋อเลย พยายามแล้ว
ออกเหรอ
พี่มองใน Dark Souls มันก็ต้องเดือดๆป่าวะ
ไม่ชูวัตถุดิบหลักนะครับ จริงไม่ชูวัตถุดิบหลักนะครับอันนี้
ไม่ชูโพกูชูว่าของมึงแล้วกัน
เนี่ยว่าเล่นเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ได้ออกคลิปกี่นาที
ไม่รู้
ทีเดียวเราเฉลยอะ